ไม่ต้องตกใจนะคะ คือตอนนี้อยู่กับศิลปินค่ะ ศิลปินเราตกใจนะว่าเสียงอะไรอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเต๋า AF8 ด้วยนะคะ ปบเองค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเต๋าสวัสดีค่ะ อันนี้คือศิลปินที่บอกไว้นะคะว่าจะมาเยี่ยมเยียนเรานั่นเองนะอ่ะวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วย
ใช่ครับ
ชื่อว่าซิงเกิลอะไรครับ
ชื่อว่า อยากจะมาไหมครับ
อยากจะมาไหมแล้ว
น่าชื่อเพลงภาษาอังกฤษก็คือ Believe Me นั่นเอง ครับ
อ๋อแล้วอยากจะมาไหมคะ
อยากมามากครับ <laughs> ครับ
อยากมาพี่ก็อยากให้มาค่ะ <laughs> อ่ะเล่าเล่าถึงเพลงนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเนื้อหาเพลงเกี่ยวกับอะไรสไตล์เพลงเป็นแนวไหนคะ
ครับ ก็เนื้อหาเพลงนะฮะจะเกี่ยวกับ ความรักสดใสสดใสครับผมที่แบบว่า
อืม
เวลาแบบว่าคนเขามองตากันแล้วรู้สึกใจสั่นเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเป็นเพราะอะไรถ้าอยากรู้เนี่ยต้องมาฟังเพลงนี้อ่าครับผม
เออ โอ้ยเดี๋ยวต้องแอบมองตาน้องซะหน่อยแล้ว
<laughs> ก็เป็นเพลง Pop
<laughs> อื ม
on the Rock ครับก็คือ
อ่าพี่ว่าจะถามไอ้ Pop on the Rock นี่มันคือยังไงคะ
ก็คือเป็นเพลงป๊อปนะครับแต่ว่ามีโครงสร้างเป็นแนวร็อกก็คือ
อืม อืม
ก็คือ ให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็มี sound เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
อืม อืมเพลงนี้นี่มีเต้นไหมคะ
ใช่ครับ มีครับนะ
แล้วเราเราเป็นคนเต้นอยู่แล้วด้วยปะ
ก็เป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วครับแต่เต้นไม่เก่งหรอก
อ่าไอ้ไหนไหนไหนทอมตัวทอมตัวอ่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงเร็วที่เต้นด้วยร้องด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ อ่าประมาณมีเดียมครับ
อืมมีเดียมกลางๆเนาะอืม
กลางๆฮะสดใสสดใสครับใครฟังแล้วต้องยิ้มตามนี่
อ่าแล้วเป็นไงการซ้อมการแบบว่าฝึกซ้อมซ้อมซ้อมร้องซ้อมเต้นของเพลงนี้ยากไหมครับ
<laughs> ครับ ก็ ก็มีการเตรียมตัวครับผมก็ตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็มีไปเรียน
อืม
ร้องเพลงเรียนเต้นด้วยครับก็เรียนมาเรื่อยๆฮะแล้วก็
ครับ
มาใส่เต็มในเพลงนี้เลยก็คืองัดเอาทุกที่ไปเรียนมาอะไรเงี้ยก็มาลงเอามาใช้ครับ
อืม เอามาใช้ในเพลงนี้อืมพูดถึงส่วนร่วมนิดนึงน้องเต๋ามีส่วนร่วมในการคิดท่าเต้นไหมหรือว่าแต่งตัวหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
อ๋อในเรื่องท่าเต้นนี่จะมี choreograph มาให้อยู่แล้วครับผมก็แต่ว่าส่วนเรื่องเพลงเนี่ยก็คือมีโอกาสได้เข้าประชุมทุกครั้งแล้วก็เข้าไปนำเสนอว่าแบบ
อืมอืม ค่ะ อืม
จะเอาแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะแล้วก็การแต่งตัวเนี่ยก็เป็นแบบแนวแบบ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าแบบ ออกแบบแบบเนี่ยฮะเสื้อผ้าแบบ
อืม
ดู
มันก็จะเป็นป๊อปมันก็จะเป็นร็อกมันก็จะแบบเออเหมือนเป็นเป็นแนวอีกสไตล์หนึ่งซึ่งอันนี้เราก็มีส่วนร่วมในการคิดด้วยใช่ไหมคะ
แบบแหวกแนวออกมาหนึ่งใช่ครับ ใช่ฮะแล้วก็ทรงผมนี่ด้วยฮะ
เออใช่ทรงผมเท่นะ
<laughs> ไม่เคยเปิดข้างมาก่อนเลยนะฮะ
จริงว่า
ครับผมปกติก็เป็นแบบธรรมดาแต่นี่ก็คือแบบอยากให้มันแบบดูเฉี่ยวขึ้น
อ่าฮะ อืม
ก็เลยไถข้างเลย
ถ่ายข้างคืออย่างอันนี้ไม่มีภาพ on air ถ้าจะว่าเล่าให้ฟังว่าผมของน้องเต่านี่จะถ่ายสองข้างนะคะแล้วตรงกลางก็จะแบบว่ายกตั้งๆอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ฟังเออก็ถือว่าเป็นลุคที่แปลกตาดีเหมือนกัน
ฮะ ครับผม ครับ
อันนี้มาพูดถึงประวัติน้องเต๋าสักนิดนึงกันก็แล้วกันนะคะว่าอ่ะให้ให้พูดถึงประวัติให้คุณผู้ฟังหน่อยว่าเราเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
ครับผมก็สำหรับเต๋านะครับเต๋าชื่อจริงว่าเศรษฐพงษ์เพียงพอนะฮะก็เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ ชอบร้องเพลงก็เลยมาประกวด เอ เอฟ
อืม
ก็คือติดใน AF8 นั่นเองก็คือจบออกมาก็ได้ที่ห้าครับ
อืม
แล้วก็ได้ทำตามความฝันมาเรื่อยๆ
อืม อืมเห็นบอกว่ามีโอกาสไปเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เท่าที่พี่อ่านเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็เลยเริ่มสนใจที่จะมาประกวดร้องเพลงด้วยตั้งแต่ตอนอยู่ที่นู่นแล้วพอกลับมาก็เลยลองมาประกวดอะไรอย่างนี้ดูใช่ไหมคะ
นะครับ อ๋อครับ ใช่แล้วครับเพราะว่าผมชอบร้องเพลงก็ตอนอยู่ที่นู่นเลยก็คือแบบว่ามีประกวดดนตรีเอ้ยประกวดร้องเพลงที่นู่น
อืม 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 อืม
เราก็เลยแบบว่ามีคนพาไปสมัครอะไรเงี้ยเราก็ร้องเพลงไม่เก่งหรอก
อืม เราเป็นยังไง
ก็ไปสมัครแล้วอยู่ดีก็ฟุกเข้ารอบ
อ๋อจริงเหรอ
<laughs> ฟุกเข้ารอบไปเรื่อยๆเข้ารอบลึกๆปุ๊บก็จะมีเทรนเนอร์มาสอนอะไรเงี้ยก็เราก็แบบว่าเฮ้ย
ครับ
เราก็ต้อง สอนแล้วเราก็แบบว่าเอ้ยเราชอบอะไรเงี้ยเราชอบแบบว่าเราทำได้แล้วคิดว่าเราทำได้แล้วก็เลยแบบว่า
อืม อืม อืม
โอเคเราเรียนจบ diploma เมื่อไหร่แล้วก็กลับมาประกวดแล้วกัน
อืม อืม อืมแล้วก็กลับมาประกวดเลยก็คือประกวด
นะฮะ ครับ
AF8 นั่นเอง
ใช่ฮะ
ก็จนนี้แหละจนได้ที่ห้ามาที่น้องบอกนะคะแล้วก็ผลงานไม่ธรรมดานะคะผลงานมีเยอะเหมือนกันเนาะเป็นร้องซาวแท็กด้วยมีเยอะแยะมากมายมีพรีเซนเตอร์มีอะไรด้วยแต่ว่าล่าสุด
ใช่ครับ ฮะ
เออเดี๋ยวจะมีผลงานภาพยนตร์ใช่ไหมคะชื่อเรื่องอะไรเอ่ย
หนังครับภาพยนตร์ครับใช่ฮะ ชื่อเรื่องว่ายอดมนุษย์เงินเดือนครับ
อืม
เป็นเกี่ยวกับแบบว่าพนักงานออฟฟิศ
อืม
ทั่วไปเนี่ยแต่ผมไม่เป็นพนักงานออฟฟิศผมเป็นเด็กฝึกงาน
<laughs>
ที่ว่าไม่ผ่านโปรสักที
อ๋อ อ่า
แล้วก็เป็นตัวก่อปัญหาในเรื่องอะไรฮะ
อืมติดตามติด
ใช่ฮะซึ่งพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นี่เป็นหัวหน้าผมอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ โอ้โห มันได้ใจกันตรงนี้แล้วนะอ่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะเรื่องนี้
ครับ น่าจะประมาณวันที่ห้าธันวาคมครับ
อืมห้าธันวาคมนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของละครเวทีด้วยใช่ไหมน้องเต๋า
สิ้นปีนี้ ใช่แล้วครับละครเวทีก็
อืม
ชื่อว่าเธอเท่านั้นสุนทราภรณ์
อืม
The Musical ครับ
อือหือ
ถ้าใครชอบเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยขอให้มาติดตามเลยครับก็จะแสดงประมาณเดือนมกรานี้ครับ
อืม อืมเล่นด้วยร้องด้วยอุ๊ยรู้สึกว่า
มกราหน้าเล่นด้วยร้องด้วยฮะ
รู้สึกว่าเป็นคนที่งานเยอะเลยนะแล้วได้งานหลากหลายด้วยเนาะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ถือ ก็อ่าตัวเองก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยที่ให้โอกาสนะครับแล้วก็คิดว่าตัวเองโชคดีด้วยแล้วก็ได้ลองอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม
ซึ่งเราก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้เต็มที่ครับ
อืม
แล้วก็นี่ฮะก็อยากจะฝากซิงเกิลนี้ด้วยเพราะ
อืม
ก็อยากจะมาไหมนี่อยากจะมาไหมต้องมาฟังกันครับ
อยากจะมาไหม ใช่ต้องมาฟังน้องเต๋ากันเลยแล้วก็ได้โปรดิวเซอร์นะคะนั่นคือคุณเต๋าชื่อเดียวกันเลยนะ <laughs> คุณเต๋าพลาดอนเพ่งสิรินั่นเองนะคะอืมมาเป็น produce ให้เป็น
ฮะ ครูเต๋าครับ <laughs> ครูเต๋าภราดร ครับ ก็ ก็ที่จริงรู้จักครูเต๋าตั้งแต่อยู่ในบ้าน AF8 แล้วฮะก็เลยออกมาก็เลยแบบว่าได้ทำงานด้วยกันแล้วก็แบบว่า
อืมอืม ค่ะ
พอสองเต๋ามาเจอกันเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ <laughs> คือนี่ครับครูเต๋าที่จัดมาให้เลย
จริงป่ะ
เพราะครูเต๋าเป็นโปรดิวเซอร์ครับครูเต๋าก็แบบเรารู้กันอยู่แล้วว่า
อือหือ อืม
อะไรเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงนะครับเราก็แบบคุยกันง่ายแล้วก็
อืม อืม
ร่วมงานกันออกมาก็ เนี่ยครับ
อืม
อยากจะมาไหม
อยากจะมาไหมอยากจะฟังไหมด้วย
ใช่ฮะ อยากจะฟังไหมครับแล้วก็แฟนๆนะครับที่ยังไม่รู้จักเต๋านะ
เออ
<laughs> ก็ฝากเพลงนี้ด้วยละกันครับ
ได้เลยติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะน้องเต๋า
ก็ Facebook ก็เป็น เอ เอฟ Channel เลยครับ
อืมฮึ
แล้วก็ Twitter กับ Instagram นี่ก็ชื่อเดียวกันคือเต๋าเพียงพอ
อืม
สะกดนะครับ T A O
อืม
P H I A N G P H O R
อืม
ครับผม
อ่าจดกันให้ทันนะคะรวมถึง เอ็ม วี น้องเต๋าจะได้ดูเมื่อไหร่
เอ็มวี ก็ เอ็ม วี ถ่ายทำเสร็จแล้วครับ
ค่ะ
ก็ได้ดูเดือนหน้าครับวันที่หนึ่งครับ
เดือนหน้าวันที่หนึ่งเลยนะตอนนี้ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วแล้วก็เล่นเองด้วยป่ะคะ
พฤศจิกาครับ เรียบร้อยแล้วฮะ เล่นเองครับผมแล้วก็
อ่า
อ่ารับรองว่านางเอกสวยมาก
นางเอกสวยมากด้วยใช่ไหมอือหือ
<laughs> นางเอกสวยมากฮะ แล้วผมเล่นเป็นแบบว่าหุ่นยนต์ Android
อ่าฮะเนื้อเออเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องนี่คือประมาณไหนคะในเอ็มวี
อ่าใน ผมเป็นหุ่นยนต์ Android ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่แบบว่ามันจะเป็นแนวไซไฟหน่อยนะครับก็แบบเป็นหุ่นยนต์แล้วก็
ค่ะ
อ่านอนนิ่งอยู่กับที่ขยับเขยื้อนไม่ได้เลยเพราะว่า
อืม อืม
มีชิ้นส่วนที่สำคัญหายไป
อืม
แล้ว ผู้หญิงคนเนี้ยนางเอกคนเนี้ยก็เลยต้องแบบว่ามา
อืม
เขาเรียกว่ามามาเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับก็เลยมาซ่อม
อืม อืม มาทำให้หุ่นยนต์นี้มีชีวิตขึ้นมา
ใช่ฮะก็น้องเซเลน่าก็มาช่วยอะไรเงี้ย
อ๋ออืมจ้ายังไงก็ติดตาม
<laughs>
กันได้นะ เอ็ม วี วันที่หนึ่งนะคะพฤศจิกพฤศจิกายนนะคะแล้วก็
วันที่หนึ่งครับ พฤศจิกายนครับ
เอ็ม วี ตัวนี้แล้วก็เพลงนี้ด้วยอยากจะมาไหมด้วยนะจากน้องเต๋า AF8 ของเราอ่ะฝากเลยเต็มที่กับคุณผู้ฟัง เอฟ เอ็ม วัน ของเราค่ะ
ได้ครับก็ฝากถ้าผู้ฟังนะครับที่ฟัง เอ เอฟ วัน อยู่นะครับผมก็ดาวน์โหลดได้นะครับผมกด
อืม ถูกกฎหมาย
ถ้า นะดาวน์โหลด No for Share นะฮะ ก็กดถ้าใครใช้ Sim to Move นะครับผมก็กด สอง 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 นะครับสี่ตัวแล้วก็กดโทรออกแล้วก็
อืม
บอกชื่อเพลงเลยง่ายนิดเดียวก็
อืม อืม
บอกว่าฮัลโหลขอเพลงอยากจะมาไหมหน่อยค่ะครับอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ทันที
อืม โอเค
หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับ
อ่าได้สองช่องทางนะคะยังไงก็ดาวน์โหลดกันด้วยนะคะศิลปินแล้วที่สำคัญดาวน์โหลดถูกกฎหมายอย่างที่บอกนะศิลปินของเราจะได้มีแรงนะคะทำเพลงดีๆออกมาอีกนะอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องเต๋ามากที่มาเยี่ยมเยียนกันนะคะขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเอฟ
ได้ ครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เอ็ม วัน จะเปิดเพลงแน่นอนอยู่แล้วนะคะอ่ะขอบคุณค่ะน้องเต๋า
ขอบคุณมากครับ